นะครับโดยจะได้ท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ได้เรียนเชิญไว้จะได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวมหาสารคามทุกหมู่เหล่านะครับได้ถวายทานอันปราณีตนะครับเป็นเครื่องไทยธรรมนะครับเป็นโอกาสนี้ขออนุญาต ที่ท่านได้มาเป็นเนื้อนาบุญวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์หลานของชาวมหาสารคามนะครับเมื่อเสร็จสิ้นในส่วนของพิธีการ
ตรงนี้ไปได้บ่ แม่ครับขออนุญาตลบให้ท่าน เส้นไหนเส้นไหน มีไฟด้วยครับ
แต่มีดีไซน์